สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพชรจ้าเปิดไทม์ไลน์ไปงานมอเตอร์โชว์พานิวเคลียร์น้องไทก้าไปห้างดังซึ่งล่าสุดวันที่ 7 เมษายนพิธีกรชื่อดังดีเจเพชรจ้าได้โพสต์ไอจีแจ้งว่าติดโควิดโดยระบุว่าผมไปตรวจโควิดผลออกมาเป็นบวกผมมีเชื้อและกำลังไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องและปลอดภัยนะครับผมได้แจ้งไทม์ไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยจากนั้นเพชรจ้าเปิดไทม์ไลน์ว่าวันที่ 25 มีนาจากนั้นเพชรจ้าได้เปิดไทม์ไลน์ว่าวันที่ 25 มีนาคมไปงานมอเตอร์โชว์ไปถ่ายรายการวันที่ 26 มีนาคมไปทำงานไลฟ์ถ่ายทอดสดอุปกรณ์รถยนต์ย่านพุทธมณฑลสาย 1วันที่ 27 มีนาคมไปทำงานไลฟ์รายการรถยนต์พัฒนาการวันที่ 28 มีนาคมพาลูกไปทานข้าวที่ห้างคริสตัลราชพฤกษ์วันที่ 29 มีนาคมมีประชุม YouTube ที่บ้านวันที่ 30 มีนาคมพาลูกไปซื้อของเล่นที่ MBK และทานข้าวที่ MK วันที่ 31 มีนาคมพาลูกไปเที่ยวห้างคริสตัลราชพฤกษ์ช่วงบ่าย 4 โมงวันที่ 1 เมษายนไปถ่ายรายการแขกตามดอยที่แถวบางนาและถ่ายรายการย่านบางกะปิวันที่ 2 เมษายนมีทำงานไลฟ์ถ่ายทอดสดย่านพุทธมณฑลสาย 1 สถานที่ปิดวันที่ 3 เมษายนพาลูกและครอบครัวไปทานข้าวที่พัมกินอาร์ตวันที่ 5 เมษายนวันเกิดอุ้มแวะไป 1 ชั่วโมงแล้วกลับก่อนขออภัยหากตกหล่นและทำให้ทุกท่านได้รับความเดือดร้อนมาณตรงนี้ครับขอโทษจริงๆครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ